คุณเชื่อไหมล่ะว่าเครื่องสักธรรมดาธรรมดาเครื่องนี้สามารถเปลี่ยนชีวิตของคุณไปได้ตลอดกาลในเมืองทรูมซิตี้ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้โดยเฉพาะถ้าแม่ของคุณเป็นเจ้าของร้านสักด้วยแล้วเลยก็ทุกอย่างคงจะเปลี่ยนไปหมดเลยล่ะทั้งสองครอบครัวนี้แตกต่างกันมากและนี่คือไรอันลูกชายของเจนนี่เธอคิดว่าเขาอยากจะได้รอยสักจากลอรี่ดูสักหน่อย ไหนมาดูหน่อยซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป ถึงแม้ว่าลอรี่จะดูเป็นเด็กดื้อสักหน่อยแต่เธอก็รักพ่อของเธอมากเลยนะแล้วเธอก็อยากให้เขามีความสุขเขาพยายามทำงานหนักเพื่อจะดูแลลอรี่และบางครั้งเขาก็ไม่มีเวลาให้ตัวเองเลยบางทีเขายังต้องฝากลอรี่ไว้กับเพื่อนบ้านร้านสักของเขาด้วยเจนนี่เธอไม่ค่อย happy กับเรื่องนี้สักเท่าไหร่หรอกนะแต่ลอรี่และไรอันเขาเข้ากันได้ดีมากเลยแหมถ้าเป็นแบบนี้ลอรี่ก็เลยคิดแผนขึ้นมาสักหน่อยถ้าเธอกับไรอันทำให้พ่อแม่ของพวกเขาเข้ากันได้พวกเขาอาจจะได้เป็นพี่น้องกันจริงๆก็ได้นะแล้วพวกเขาจะทำแบบนั้นกันได้ยังไงล่ะ เพื่องานนี้ลอรี่และไลอันพวกเขาต้องปลอมตัวกันสักหน่อย ร้านสักไม่เหมาะกับเด็กๆหรอกนะพวกเขาเลยต้องแต่งตัวเป็นผู้ใหญ่มาที่ร้านกันคุณผู้ใหญ่ตัวโตมาบอกเจนนี่ว่าเขาอยากจะได้รอยสักที่เป็นรูปแบบนี้มันเขียนว่าเจนนี่กับไมค์เท่ากับความรักพวกเราพร้อมสำหรับการสักแล้วล่ะค่ะแต่สุดท้ายไรอันเขาก็เกิดกลัวขึ้นมาซะก่อนเจนนี่ก็เลยรู้หมดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น เธอคิดว่ามันตลกมากเลยล่ะ แต่พอเธอมองรอยสักนั้นอีกครั้ง เธอก็เริ่มสงสัยว่าเด็กๆจะต้องมีแผนอะไรแน่เลย ลอรี่และไลอันพวกเขาต้องการเงินเพื่อจะทำให้แผนของพวกเขา work ลอรี่บอกให้ไลอันไปยืมเครื่องสักของแม่มาให้เขาหน่อย วันต่อมาพวกเขาก็ได้เริ่มธุรกิจเล็กๆของพวกเขาในห้องโถงของโรงเรียนดูเหมือนว่าจะมีลูกค้ามาแล้วล่ะคนแรกก็คือแจ็คสันไงแต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ค่อยชอบศิลปะในแบบของไรอันสักเท่าไหร่เขาไม่ได้อยากได้โพยข้อสอบแบบนี้บนแขนของเขาสักหน่อยลอรี่ต้องช่วยจัดการสักหน่อยแล้วล่ะเธอก็เลยสักรูปใหม่ให้แจ็คสันเป็นรอยสักที่น่ารักมากแจ็คสันเขาก็ไม่ชอบอันนี้เหมือนกันรอยสักน่ารักแบบนี้ไม่เห็นจะเข้ากับเขาเลย เขาโกรธมากเลยล่ะลอรี่กับไรอันจะทำไงดีเนี่ย แต่นั่นมันก็ทำให้แคโรไลน์สนใจเขามากเลย เธอชอบรอยสักของเขามากเลยล่ะมันทำให้เธอเลิกมองเขาไม่ได้เลยสุดท้ายช่างสักตัวน้อยก็ปลอดภัยแถมพวกเขายังได้เงินอีกด้วยนะดูเหมือนว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีละมั้ง บางครั้งไรอันก็มีปัญหากับการนอนของเขาเหมือนกันเขาชอบอ่านหนังสือก่อนนอนแต่ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาจะไม่มีอะไรให้อ่านแล้วล่ะ เจนนี่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดีมันสายไปแล้วที่จะไปร้านขายหนังสือตอนนี้แล้วไรอันก็ต้องนอนแล้วด้วย เจนนี่เลยมีไอเดียดีๆขึ้นมาแล้ว เธอเลยสักนิทาน fairy tale เล่มโปรดของเธอลงไปบนมือ ไรอันชอบเรื่องนี้มากเลย จากนั้นเขาก็เผลอหลับไปแล้วล่ะ เจนนี่เธอเป็นแม่ที่ดีมากเลยนะ นั่นเป็นเหตุผลที่ทำไมไรอันถึงอยากให้แม่ของเขามีความสุข ตอนนี้เขาต้องใช้เครื่องสักอีกแล้วล่ะ แจ็คสันเขาเพิ่งจะไปออกเดทกับแคโรไลน์ แล้วตอนนี้เขาก็ต้องการรอยสักคู่กันด้วย แต่นี่มันคงจะยากสักหน่อย เพราะว่าเจนนี่เธอไม่ยอมให้ใครมายืมเครื่องสักของเธอไปง่ายๆหรอกนะ เจนนี่เนี่ยจับตามองอยู่ตลอดเวลาเลย อย่างน้อยๆไรอันเขาก็คิดแบบนั้นแหละ เขาก็เลยเปลี่ยนใจในวินาทีสุดท้าย เจนนี่เขาสักรูปลูกตาได้เหมือนมากเลยนะ ลอรี่และไรอันพวกเขาต้องการเงินเพื่อมาปฏิบัติการพิเศษของพวกเขา พวกเขาต้องการที่จะซื้อช่อดอกไม้สวยๆ และเขียนโน้ตลงไปในกระดาษด้วย นี่มันดูเหมือนกับว่าไมค์เขาซื้อดอกไม้มาให้เจนนี่เลยล่ะ
Oh, wow.
สงสัยว่าบางอย่างจะผิดพลาด เจนนี่ไม่รู้ว่าใครเป็นคนส่งดอกไม้มาให้เธอ เธอคิดว่ามันเป็นของขวัญจากลูกค้าน่ะ แต่ดูเหมือนว่าลูกค้าจะไม่ค่อย happy เท่าไหร่นะ นี่จะต้องเป็นเรื่องอื้อฉาวแน่นอน
Mm.
การพาลอรี่เข้านอนนั้นบางครั้งมันก็ยากเหมือนกัน ไมค์มักจะเจอปัญหาแบบนี้เสมอ โดยเฉพาะลูกสาวของเขานั้นชอบดนตรีในสไตล์ที่ต่างจากเขาสุดๆ แล้วเสียงกีตาร์จากเพื่อนบ้านก็ดังสุดๆเลยล่ะ ลอรี่ชอบเสียงดนตรีจากเพื่อนบ้านสุดๆ เพราะว่าเธอไม่ชอบเสียงไวโอลินจากคุณพ่อของเธอเอาซะเลย เขาไม่ยอมปล่อยให้เป็นแบบนี้แน่ แต่ถ้าไม่ใช่เพราะคอนเสิร์ตของเจนนี่ ลอรี่ก็คงจะนอนไม่หลับหรอกนะ ดูเหมือนว่าไมค์เริ่มที่จะคิดว่าเจนนี่ก็อาจเป็นแม่เลี้ยงที่ดีสำหรับลอรี่เหมือนกันนะ ลอรี่คงจะชอบมากเลยล่ะ เธอก็รู้สึกแบบนั้นกับเจนนี่เหมือนกัน แต่ไรอันเขาช่างแตกต่างสุดๆ ถึงแม้ว่าแม่ของเขาจะเป็นช่างสัก แต่ไรอันเนี่ยกลัวการสักมากๆ ถึงแม้ว่าจะเป็นของปลอมแบบนี้ก็ตาม เขายังไม่อยากได้มันเลยอะ ลอรี่จะช่วยทำให้เขาเผชิญหน้ากับความกลัวของเขาเอง ตอนนี้ไรอันเขาเลิกกลัวแล้วล่ะ เขามั่นใจกว่าเดิมเยอะเลย และเขาว่าของปลอมแบบนี้มันคงจะไม่พอแล้ว เขาอยากจะได้รอยสักของจริงเลย แต่จะเอาไปทำไมล่ะ แบบนั้นมันลบไม่ออกนะ ถึงแม้ว่าลอรี่กับไรอันจะเจอปัญหามากมาย แต่พวกเขาก็ไม่เคยยอมแพ้ ลอรี่คิดแผนบางอย่างได้อีกแล้ว ตอนที่คุณพ่อของเธอกำลังอาบน้ำอยู่ เธอก็จะเข้าไปขโมยแว่นตาของเขา ตอนนี้เขาก็คงจะมองอะไรไม่เห็นแล้วล่ะ
<laughs>
แล้วลอรี่ก็จะวิ่งไปที่บ้านเพื่อนบ้านของเธอ นี่แหละแผน เพื่อที่จะทำให้ไมค์มาเจอกับเจนนี่ มัน work ด้วยล่ะ
Okay.
แว่นตาของเขาก็อยู่ตรงนี้ไง อยู่ข้างหน้าเจนนี่เลย ไมค์พยายามหาทางมาที่อพาร์ตเมนต์ของเธอ แล้วเขาก็ได้เจอมัน แต่เจนนี่ไม่ค่อย happy ที่ได้เจอไมค์สักเท่าไหร่ สุดท้ายแผนการของลูกสาวของเขานั้นก็ทำให้เกิดสงครามอีกแล้ว แว่นตาของไมค์เต็มไปด้วยหมึกเลยล่ะ แล้วเจนนี่ก็ไม่ชอบตอนที่เขาตะโกนแบบนี้เลย มันก็เป็นแผนที่ดีอยู่นะ แต่ดูเหมือนว่ามันจะไม่ work สักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าพ่อแม่ของลอรี่และไลอันจะเข้ากันไม่ค่อยได้นัก พวกเขาก็ยังมาเจอกันบ่อยมาก เจนนี่เธอเริ่มจะคิดขึ้นได้ว่าถ้าลอรี่เป็นเด็กไม่ดี แถมเธอก็ยังชอบสร้างปัญหามากมาย เธอจะต้องชวนให้ไรอันทำแต่เรื่องไม่ดีแน่เลย ไมค์ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเลี้ยงลูกสาวจอมซนแบบนี้ได้ยังไง เขาเป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อยมากเลย แถมลูกสาวของเขาก็ทำตัวเหมือนเจนนี่มากกว่าเขาอีก เขารู้สึกอายมากเลยล่ะ กับสิ่งที่ลูกสาวของเขาทำ แต่ดูเหมือนว่าลูกสาวของเขาจะชอบเจนนี่มากเลยนะ เด็กๆไม่สนใจหรอกว่าคุณพ่อคุณแม่ของพวกเขาจะเข้ากันได้ดีไหม มันไม่ทำให้มิตรภาพของพวกเขาหายไปหรอก ไม่ว่าแผนของพวกเขาจะล้มเหลวมากแค่ไหน มันก็ไม่เคยมาทำลายมิตรภาพของพวกเขาเลย มีครั้งหนึ่งลอรี่เธอได้ไปเจอกับหมึกที่ใช้สักข้างในตู้เย็นของเจนนี่ โชคดีที่มันล้างออกได้ แล้วเจนนี่เธอก็ไม่รู้เลยว่ามันเป็นแผนของเด็กๆน่ะ
Yeah.
ตอนที่เธอได้เห็นบิลเรียกเก็บเงินของคุณหมอฟัน เธอก็คิดถึงแต่เรื่องนี้อย่างเดียวเลยล่ะ เจนนี่เธอต้องทำงานหนักมาก เพื่อที่จะหาเงินมาจ่ายบิล เธอทำโปรโมชั่นลดราคาสำหรับการสักของเธอด้วยนะ มันทำให้มีลูกค้าเยอะเลย จนเจนนี่จะทำไม่ไหวแล้วเนี่ย เธออยากจะยอมแพ้แล้วล่ะ แต่สุดท้ายไมค์เขาก็เข้ามา และดูเหมือนว่านี่จะเป็นครั้งแรกเลย ที่พวกเขาไม่ทะเลาะกัน ดูเหมือนว่าแผนของพวกเขาจะสำเร็จสำหรับลอรี่และไลอัน บางทีแผนนี้อาจจะเปลี่ยนชีวิตของพวกเขาไปเลย หลังจากวันนั้นไมค์และเจนนี่ก็ได้ใช้เวลาอยู่ร่วมกันมากขึ้น เจนนี่คอยดูแลไรอันและลอรี่เหมือนกับเธอเป็นลูกสาวของเธอเองเลย เธอช่วยปกป้องเธอจากการแกล้งของพี่ๆที่โรงเรียน สงสัยแจ็คสันจะเจอปัญหาแล้วล่ะ เขาได้รอยสักใหม่ไปเลย แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ชอบมันเลยล่ะ และการปกป้องลอรี่นั้นทำให้เจนนี่กับไมค์เข้ากันได้ดีกว่าเดิมอีก ไมค์ก็มีเวลาให้กับเด็กๆมากขึ้น ถึงแม้ว่าเขาจะเหนื่อยมากแค่ไหน เขาก็ยังหาเวลาจะมาสอนการบ้านพวกเด็กๆ เพื่อที่จะขอบคุณเขา เด็กๆเลยอยากจะช่วยแต่งหน้าให้เขาสักหน่อย ตอนนี้เจนนี่จะต้องชอบเขามากแน่นอน และเธอก็ชอบเขามากเลยล่ะ โดยเฉพาะปฏิกิริยาแบบนี้ของเขาน่ะ
Okay.
อู้ดูเหมือนว่าพวกเขาจะเข้ากันได้ดีมากเลย ทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดี ลอรี่และไรอันพวกเขามีแผนกันอีกแล้วล่ะ พวกเขาวางกระดาษโน้ตไว้ให้พ่อแม่ของพวกเขาเพื่อที่จะทำให้พวกเขามาพบกันที่ร้านสัก จะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนะ นี่ไงล่ะ ไมค์เขาก็มาขอเจนนี่แต่งงานไง แต่เธอไม่ได้คิดมาก่อนเลยว่ามันจะเป็นแบบนี้ คุณคิดว่าเธอจะตอบตกลงไหม แล้วพวกเขาจะได้อยู่ด้วยกันตลอดไปหรือเปล่า หลังจากนั้นลูกของพวกคุณก็จะถูกจัดเข้ากล่องและพร้อมที่จะส่งแล้วล่ะ หวังว่ากระบวนการผลิตจะไม่เกิดการผิดพลาดนะ หรือบางทีอาจจะควบคุมไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่หรอกมั้ง ลองคิดดูสิ ถ้าคุณสั่งเด็กดื้อจอมซนที่มีอารมณ์ร้อนสุดๆ แต่คุณกลับได้เด็กน้อยสดใสสายแบ๊วขึ้นมา และในทางกลับกัน ถ้าคุณสั่งนางฟ้าตัวน้อย แต่กลับได้นางมารตัวจิ๋วไปล่ะ นี่แหละคือเรื่องราวของวิดีโอนี้ของเรา ไอวี่สาวสายแบ๊ว เธอได้ลูกสาว e-girl ไปเลี้ยง เธอชื่อว่ารอรี่ เด็กน้อยคนนี้ไม่ได้เป็นอย่างที่ไอวี่คิดไว้เลยล่ะ แต่เธอก็เป็นเด็กคนเดียวที่อยู่ในกล่องใบนี้แหละนะ และสิ่งที่แย่ที่สุดสำหรับไอวี่นั่นก็คือ โรงงานเด็กน้อยไม่ยอมให้คุณส่งของคืนด้วย งั้นไอวี่เธอก็เลยต้องจำใจเป็นคุณแม่ของลอรี่ไปเลย การสลับตัวกันครั้งนี้มันไม่คาดคิดเลยเนาะ คุณสามารถช่วยสนับสนุนลอรี่ได้ด้วยการกดไลค์ กด subscribe ให้กันด้วยนะ ไอวี่เธอเพิ่งจะเข้าใจว่าสงสัยเธอจะต้องเลี้ยงดูเด็กคนนี้แล้วล่ะ งั้นเราไปดูห้องของเธอกันดีกว่า ฮะ มันมีแต่ของสีชมพูเต็มไปหมดเลย เราว่าไอวี่เธอคิดว่าเธอจะได้ลูกสาวสายแบ๊วไง สงสัยลอรี่เธอจะต้องจัดการตกแต่งห้องนี้ใหม่สักหน่อย แล้วทำให้เธอรู้สึกว่าที่เนี่ยเหมือนบ้านใหม่ของเธอ ไอวี่เธอไม่ได้คิดเลยว่าทุกอย่างจะเปลี่ยนไปขนาดนี้ แน่นอน ไอวี่เธอไม่ได้คิดว่าลูกสาวของเธอจะมีบุคลิกแบบนี้นี่นา ดูเหมือนห้องนี้จะเปลี่ยนไปเยอะเลยล่ะ แต่ลอรี่เธอก็ชอบเลยเนาะ งั้นไอวี่ก็น่าจะชอบเหมือนกันแหละ แล้วเมย์เธอเป็นยังไงบ้างนะ ไม่ได้เหมือนกับลอรี่เลยล่ะ เมย์เธอเป็นเด็กน้อยสายแบ๊ว แต่เธอก็ต้องการความรักเป็นอย่างมากเหมือนกัน แต่ตอนนี้เธอได้มาอยู่กับเมลิซาเธอที่คาดเดาไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่ การจะอยู่กับคุณแม่สาว e-girl แบบนี้มันก็คงยากสักหน่อยละเนาะ เธอยังไม่รู้วิธีการเปิดประตูนี้เลย แต่ก็เหมือนกับลอรี่แหละ เมย์ก็ต้องการเปลี่ยนแปลงที่นี่สักหน่อย บ้านของเมลิซาก็ดูแบ๊วขึ้นเยอะเลย ห้องนี้กลายเป็นสีชมพูเลยล่ะ เมย์ช่วยแต่งตัวให้เพื่อนสนิทของคุณแม่ด้วย คุณผีไม่เคยแต่งตัวน่ารักแบบนี้มาก่อนเลย นี่ไม่ใช่เด็กที่เธอคาดไว้เลยใช่ไหมล่ะ ฮะ เมลิซา เมื่อคุณและลูกของคุณต่างกันมาก บางครั้งมันก็เลยเครียดสักหน่อย แต่มันก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากเลยนะ ทุกคนก็ต้องแตกต่างกันอยู่แล้ว คุณแม่มือใหม่ของพวกเรา คงจะต้องเรียนรู้บทเรียนนี้กันหน่อยแล้วล่ะ ถึงแม้ว่าคุณจะพยายามต่อกรกับมันมากแค่ไหน มันก็ไม่เคยจะ work หรอกนะ ถึงแม้ว่าเธอจะพยายามซ่อนห่วงหรือสร้อยคอสาว e-girl มากแค่ไหน ยังไงเธอก็หามันมาได้อยู่ดีแหละ ไอวี่เธอไม่เข้าใจเรื่องนี้เอาซะเลย ดูสิ เธอพยายามต่อสู้กับลูกสาวของเธออยู่ เธอน่าจะลองเข้าใจเธอ และยอมรับเธอในสิ่งที่เธอเป็นนะ ยิ่งไอวี่พยายามจะเปลี่ยนลอรี่มากแค่ไหน ยังไงลอรี่เธอก็พยายามจะทำสิ่งที่เธอต้องการอยู่แล้วล่ะ แล้วก็จะไม่ให้ความเคารพเธอเลยล่ะ เอ๊ะการเป็นแม่มันก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย เด็กน้อยแต่ละคนก็ชอบเสื้อผ้าในแบบที่ต่างกัน นี่มันอะไรเนี่ย เข็มงั้นเหรอ อ้าว แต่ไอวี่เธอไม่ยอมแพ้ง่ายๆหรอกนะ เธอทำเสื้อสีดำให้กับเธอและลอรี่ด้วยล่ะ แต่ดูเหมือนจะไม่ค่อย work เท่าไหร่อ่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย สงสัยว่าคราวนี้ลอรี่ เธอจะโกรธแม่ของเธอเอามากๆเลย เธอพยายามจะลบคำนั้นออกจากเสื้อของเธอ แล้วเธอก็ทำได้ ตอนนี้หนุ่มๆ ก็ได้ใส่กระโปรงสีชมพูกันแล้วล่ะ ลอรี่เธอเริ่มจะหิวแล้วล่ะ แล้วเธอก็เลือกอาหารที่เหมาะกับสไตล์ของตัวเองมากเลย แต่ไอวี่เธอก็ไม่ยอมเลิกที่จะควบคุมพฤติกรรมลูกสาวของเธอสักที เด็กจอมซนเขาไม่กินโยเกิร์ตสีชมพูแบบนี้หรอกนะ ลอรี่และไอวี่ไม่เข้าใจกันอีกแล้วล่ะ แล้วดูเหมือนว่าคราวนี้ลอรี่จะหนีไม่พ้นหรอกนะ เพราะว่าเธอทิ้งหลักฐานที่ไอวี่สามารถจะตามตัวเธอได้น่ะ เมลิซ่าเธอกำลังคิดที่จะตกแต่งห้องใหม่ของเธออยู่ แล้วอะไรมันจะเหมาะกับเธอไปกว่า หนามแหลมพวกนี้ล่ะ
Yeah.
ตอนนี้หมอนใบนี้คงอยากจะตะโกนออกมาว่า อยู่ให้ไกลๆฉันเลยนะ ทุกอย่างมีหนามเต็มไปหมดเลย การตกแต่งทั้งหมดนี้คงจะทำให้ที่นี่สงบ และมีความสามัคคีมากขึ้นละมั้งเนี่ย และสิ่งหนึ่งที่ทำให้เมลิซ่าโมโหนั่นก็คือ มุมของโต๊ะแบบนี้แหละ แต่เมลิซ่าไม่ยอมให้โต๊ะแบบนี้มาทำให้เธอร้องไห้หรอกนะ ไม่มีอะไรมาทำให้เธอร้องไห้ได้หรอก สาวๆ ใกล้จะต้องไปเรียนกันแล้วล่ะ คุณแม่ของพวกเธอก็เลยไปช้อปปิ้งที่ร้านเครื่องเขียนกันน่ะ เด็กๆ ควรจะได้สิ่งที่พวกเขาต้องการแล้วเนาะ งั้นเรามาเลือกเครื่องเขียนกันเลยดีกว่า ทุกคนก็คงจะรู้ว่าถ้าปากกาของพวกคุณไม่สวย คุณก็คงไม่อยากจะใช้มันเขียนอะไรหรอกนะ งั้นคุณแม่ก็เลยต้องเอาของทั้งหมดที่เธอเลือกมาแลกกัน เพราะว่าลูกสาวของพวกเธอเนี่ยตรงกันข้ามกับสิ่งที่พวกเธอเลือกสุดๆ ทำไมพวกเธอต้องมาสลับเครื่องเขียนกันแบบนี้ด้วยล่ะ ทำไมไม่สลับลูกสาวกันไปเลย เมลิซ่าและไอวี่พวกเธอก็คิดจะทำแบบนั้นเหมือนกัน แต่ทำแบบนั้นไม่ได้หรอก ยังไงคุณแม่ก็จะมีความสุข ถ้าลูกสาวของพวกเธอมีความสุขแล้วเนาะ ไอวี่เธอน่าจะชอบการออกแบบของเมย์อยู่นะ เพราะเธอก็ชอบวาดรูปแบบนั้นอยู่เหมือนกัน แต่ลูกสาวของเธอนั้นมีงานอดิเรกที่แตกต่างไปสักหน่อย ตอนแรกไอวี่ก็พยายามจะไม่สนใจหรอก แต่แบบนี้คงจะเป็นไปไม่ได้หรอกมั้ง ใครจะไปไม่สนใจเสียงดังแบบนี้กันได้เล่า ฟางเส้นสุดท้ายทำรูปภาพนี้พังหมดเลย แต่ตอนที่ไอวี่เข้าไปในห้องของเธอนั้น ทุกอย่างมันก็ปกติดีนี่นา ลอรี่เธอซ่อนไม้ตีกลองของเธอได้เร็วมาก เมลิซ่าเธอคงอยากจะช่วยสอนให้ลอรี่มากเลยล่ะ เพื่อนบ้านเขาต้องโมโหมากแน่นอน ถ้าได้ฟังโซโล่แบบนี้ไปอะแต่เมลิซ่าเธอได้รับเลี้ยงเมย์ไปแทน แล้วดูเหมือนว่าเมย์ก็ไม่ได้อยากใช้ชีวิตแบบแม่ของเธอสักเท่าไหร่ เธอคิดว่าแม่ของเธอมีรสนิยมไม่ดีเอาซะเลย แต่เมย์ก็ต้องเก็บความลับของเธอสักหน่อย เพราะว่าเธอไม่อยากทำให้แม่โมโหน่ะ แต่สำหรับลอรี่ ดูเหมือนว่าไอวี่จะยอมอ่อนข้อเรื่องการบังคับลูกของเธอแล้วล่ะ เธอยอมให้ลูกของเธอมีกระเป๋าสีดำ ถ้าลูกของเธอยอมใส่มาสก์สีชมพู ลอรี่ก็เชื่อแม่ของเธอนะ ยังไงความปลอดภัยก็สำคัญเสมอ แต่เรื่องแฟชั่นมันสำคัญกว่าอีกนะ สาวๆได้ไปเจอกันที่โรงเรียน แล้วเธอก็ตัดสินใจที่จะเอาของพวกนี้มาแลกกัน ตอนนี้ทุกคนก็มีความสุขกับมาสก์ของตัวเองแล้วล่ะ ลูกสุด perfect สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกคน นั่นเป็นสิ่งที่โรงงานนั้นสัญญาเอาไว้ โรงงานที่เมลิซ่ากับไอวี่สั่งซื้อลูกของเธอมานั่นแหละ แต่พวกเธอก็ไม่ได้ลูกๆสุด perfect ของเธอหรอกนะ มันทำให้พวกเธอคิดว่า โรงงานเขาเกิดทำอะไรผิดพลาดหรือเปล่าเนี่ย แต่นี่ไม่ใช่เรื่องสำคัญอะไรหรอก เรื่องสำคัญก็คือทุกคนไม่ได้ perfect อยู่แล้วล่ะ และเด็กๆทุกคนก็แตกต่างกัน งั้นพวกคุณก็ควรที่จะรักพวกเขาในสิ่งที่พวกเขาเป็น ไม่ใช่สิ่งที่พวกคุณอยากให้เขาเป็น อย่างนั้นแล้วคุณก็ไม่ต้องกังวลหรอกนะว่า ลูกสาวของคุณจะเป็นลูกสาวสาย e-girl หรือลูกสาวสายแบ๊ว คุณคิดว่าไงหรอ คุณคิดว่าเมลิซ่ากับไอวี่ควรจะเอาลูกมาแลกกันไหม หรือพวกเธอควรจะรักลูกของพวกเธอให้เต็มที่ คุณชอบวิดีโอใหม่ของพวกเราไหม คุณชอบตอนไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง แล้วอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick